สวัสดีครับวันนี้คือช่อง Guide Chill ตอนนี้ Guide Chill ก็จะไป
ทำไมพูดเสียงเบาจัง
เที่ยวทะเล วันนี้วันเกิดพ่อด้วยนะครับรู้ง่ายๆตอนนี้จะไปทะเล ตอนนี้ก็คือ
ให้ท่านผู้ชมเดาว่าจะไปที่ไหนไปทะเลที่ไหน
ไปทะเลที่ไหน
อย่าลืม
ไปทะเลที่ไหน ถูกแล้วตอนนี้นะครับเราจะไปทะเลที่ไหนให้ท่านผู้ชมเดา
อย่าลืมกดติดตามด้วย
อย่าลืมกดติดตามช่อง Guide Chill นะครับถ้าเกิดกดติดตามแล้วก็ไปชมกันเลย
กดไลค์ไม่ได้100ไลค์แล้วครับจะบอก
ให้กดไลค์ถึง100ไลค์เราถึงจะบอก
ว่าเราจะไป
ว่าเราจะไปที่ไหนนะครับไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Guide Chill ด้วยนะครับถ้าเกิดกดแล้วก็ไปกันเลย ตอนนี้เราก็ถึง ทะเลแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูกัน แบบหนึ่ง เราจะให้ดูกันนะครับ ทะเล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  สวยงามมากเลยนะครับนี่ โอเคครั้งนี้เราก็จะไปทะเลทะเลทะเลกันนะครับตอนนี้แม่ก็หาที่จอดรถ อยู่ด้านหน้านี่ เฮ้ยสวัสดีเจ้านกสวัสดีเจ้านก ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วตอนนี้เราก็จะไปเล่นน้ำนะ เราจะเปลี่ยนชุดแบบ โปรอีแบบอีหนึ่งสองสาม
ว้า
ตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกัน
โอเคนะครับวันนี้เราก็เล่นน้ำกันเสร็จแล้วนะครับ
แล้วทำไมที่ห้องมัน
ตอนนี้เราอยู่ที่หาดจอมเทียมนะครับพัทยาตอนแรกก็ว่าจะไป เกาะล้านนะครับแต่ยังไม่เปิดนะครับเขาเปิดวันที่14นะครับ
ก็พูดไปแล้วไง
เจ้าของ channel บอกพูดไปแล้วนะครับผมพูดไม่ได้นะครับ
พูดไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่น่าจะพูดแล้ว เนี่ยพ่อ
เจ้าของ channel เขาโวยวายนะครับเดี๋ยวผมขอพูดแค่นี้แล้วกันนะครับผมไม่กล้าพูดเยอะ โอเคนะครับ ของ channel เอาคุยหน่อยแล้ว
อยากเล่นบานาน่าโบ๊ท
ไม่ เจ้าของ channel อยากเล่น banana boat นะครับ โอเคครับไปจัดการ